เอาแล้วครับ แฟนบุรีรัมย์ ผมลงแล้ว นี่ครับการโคจรมาพบกันระหว่าง 2 ทีมของประเทศไทยนะครับผม ในถ้วยฟุตบอลสโมสรอาเซียนครับ Shopee Cup เอา แฮนด์บอลเฉยครับจังหวะนี้ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ใบเหลืองมาครับ โอ้โหอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
กรรมการเป่ามั่นใจจัด